สมาร์ทโฟนเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีความสามารถเพิ่มเติมนอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือทั่วไป สมาร์ทโฟนได้ถูกมองว่าเป็นคอมพิวเตอร์พกพาที่ทำงานในลักษณะของโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยสามารถเชื่อมต่อกับความสามารถหลักของโทรศัพท์มือถือเข้าร่วมกับแอปพลิเคชันของโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนสามารถให้ผู้ใช้งานติดตั้งโปรแกรมเสริมสำหรับเพิ่มเติมความสามารถของโทรศัพท์ตัวเอง โดยรูปแบบนั้นขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มของโทรศัพท์และระบบปฏิบัติการ รายชื่อระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนที่นิยมได้แก่ Symbian BlackBerry OS Android iOS Windows Mobile Windows Phone Bada webOS MeeGo ข้อดีและข้อเสียของโทรศัพท์มือถือ ข้อดี 1. ใช้สื่อสารทางไกล สื่อสารรวดเร็ว 2. ศึกษาหาความรู้จากการท่องอินเทอร์เน็ต 3. ดูหนังฟังเพลงและความบันเทิงอื่นๆ 4. ใช้เป็นนาฬิกาปลุกและเครื่องคิดเลข 5. ใช้บันทึกข้อมูลเตือนความจำ 6. ใช้ทำงานหรือธุรกรรมบนมือถือ 7. ใช้เป็นเครื่องประดับบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ใช้อื่นๆ อีกมากมายตามรูปแบบของแต่ละบุคคล ข้อเสีย 1. ทำให้อารมณ์เสีย 2. ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามา 3. ทำให้เกิดอาชญากรรม 4. ทำให้เกิดอารมณ์ร้อนของคุณมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น 5. ทำให้คุณโกหกมากยิ่งขึ้น 6. ทำให้สมองของคุณฝ่อลง 7. ทำให้สังคมของคุณแคบลง 8. ทำให้เป็นภาระทางใจ 9. ทำให้เป็นภาระทางการเงิน 10. ทำให้เกิดอันตราย และอื่นๆ อีกมากมาย